เนี่ยครับดึงท่อนไม้ท่อนนี้นะครับใหญ่ๆเนี่ย โดยใช้เชือกกับรอก นะครับ ปลายเชือกก็มัดกับเชือกเส้นนี้ไว้นะครับเส้นหลักไว้ แล้วก็มีคาราบิเนอร์หนึ่งตัว ใส่รอกไว้หนึ่งตัวแล้วก็ลาก เชือกมานะครับ แล้วก็มาผ่านรอกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับโดยใช้กับต้นไม้ไว้ เชือกก็ย้อนกลับไปหารอกตัวบนนะครับ รอกกระบนแล้วก็โยงมาที่มือตรงนี้นะครับ โอเค มาถ่ายไปแล้ว มาถ่ายมุมนี้เนี่ยจับกล้องไว้เฉยๆเนี่ยถ่ายไว้แล้ว เอาแค่ท่อนไม้กับเชือก เนี่ยจับไว้เฉยๆเนี่ย ไม่ต้องไปกดปิด ถ่าย ท่อนไม้ไว้จะดึง
ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วสีแดงเนี่ย นี่ครับ ถ่ายหลังๆก็ได้ถ่ายหลัง ไปเห็นคนด้วย ดูนะครับ ไป รอกกับเชือกนะครับ โอเค กดปิด